ปาริดาจะพากินอะไรอีก <laughs> มะพร้าวอ่อน ขนุนเชื่อม นะ มะพร้าวอ่อนขนุนเชื่อม อย่างหวานเข้มข้น พึบ แล้วเราก็ มีนี่ ข้าวเหนียวดำเขาทำยังไงคะ ข้าวเหนียวดำที่เขาทำเอาไว้ใส่พวกน้ำแข็งใสน่ะคงถึงทำได้นุ่ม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 นิ่มนุ่มนิ่ม อร่อยเขาทำยังไงเดี๋ยวปาริดาศึกษาก่อนนะ อ้าวมดแมงก็อยากกินนะขนมกับเราด้วย แล้วเราก็จะใส่กะทิซึ่งเราเพิ่งต้มแล้วก็ใส่ เกลือเล็กน้อยพอ มันกร่อยๆ กินแบบไทยๆกินในสิ่งที่เรามี อ้าวช้อนอยู่ไหน ขนุนเชื่อมนี่เพื่อนให้มาอีกแล้ว เขาก็ขยันทำแต่เขากินหมดไหมไม่หมดเขาก็ต้องแบ่งมาให้เรา เนี่ยปาริดาชอบไอ้ข้าวเหนียวดำเนี่ยเขาทำได้แบบสุดยอดเลยอ่ะ หวานมัน หวานมันหอม เย็น ข้าวเหนียวนี่โดนน้ำแข็งมันก็ไม่แข็งนะเพราะว่ามันนุ่มนุ่มเขาทำยังไงอ่ะ ไปถามที่ร้านเขาก็บอกก็ต้องแช่เอ้ามันใช่อยู่แล้วแหละ ดูกันใกล้ๆนิดนึงเนาะ ก็ต้องแช่เอ้ามันก็แช่แต่ว่าถ้าเราแช่มันก็ ไม่นุ่มขนาดนี้ อันนี้ต้องไปหาสูตรแล้วต้องไปหาสูตรแล้ว เนาะจะได้เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง กินคำโตๆไปเลย เพื่อความสะใจ ขนมน่ะ เรากินได้เพียงแต่ว่าเราอย่าไปกินเย็นกินค่ำให้กินตอน เช้าตอนเที่ยง เย็นค่ำก็กินได้แต่อย่ากินบ่อย ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเยี่ยมชม หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสุขความเพลินเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Bye bye.